สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Carnatomy ช่วงโสภิรัชญาพามู พักหลังมานี้นะคะ เรื่องราวของยักษ์โดดเด่นมาก ทั้งในเรื่องของการขอพร โชคลาภหรือเรื่องราวของอาถรรพ์ซึ่งโสภิรัชญาพาไปมูมาแล้วหลาย EP ค่ะ แต่สำหรับ EP นี้นะคะจูนจะขอพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของยักษ์อีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นก็คือเรื่องราวของยักษ์แบกเสา โสภิรัชญาพามูค่ะ ยักษ์แบกเสา หรือยักษ์แบกสะพาน บนถนนวิภาวดีรังสิตทราบหรือไม่ว่าทำไมเสาทางด่วนดอนเมืองเพียงสองต้นนี้ จึงมีรูปปั้นยักษ์แบก ไปย้อนดูที่มากันค่ะ เมื่อราว 30 ปีก่อน ระหว่างที่โครงการกำลังเริ่มก่อสร้างทางยกระดับอุตราภิมุข มีข่าวลือกันว่า การก่อสร้างดำเนินไปอย่างยากลำบาก ไม่ราบรื่นเรียบร้อยอย่างที่ควรจะเป็น จนสร้างมาถึงทางแยกลาดพร้าว ที่ต้องสร้างทางยกระดับเหินข้ามแยกขึ้นไปนั้น ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เมื่อเสาและคานพังทลายลงมาทับร่างคนงานเสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุ ทางโครงการจึงรีบแก้ไข เพื่อดำเนินการสร้างเสาและคานขึ้นใหม่ แต่จนแล้วจนรอดก็พังโค่นลงมาทับคนงานเสียชีวิตแทบทุกครั้งไปทำให้มีจำนวนผู้เสียชีวิตมากเกินกว่าที่จะยอมรับว่าเป็นอุบัติเหตุปกติได้ ประกอบกับเสาที่พยายามสร้างมาใหม่อีกครั้ง ก็เกิดยกไม่ขึ้น ยิ่งสร้างความหวาดกลัวจนไม่อาจสร้างสะพานแห่งนี้ต่อไปได้ เหตุการณ์ดังกล่าว ผู้คนต่างลือกันไปต่างๆนานา ถึงอาถรรพ์ของการสร้างสะพานข้ามแยกลาดพร้าวที่ต้องหยุดลงกลางคัน จนในที่สุดทางโครงการจึงได้ทำหนังสือแจ้งขอให้กรมศิลปากร ช่วยปั้นรูปปั้นยักษ์ทำท่าแบกสองตนขึ้น เพื่อใช้แก้เคล็ดไว้ที่คอสะพาน ตามคติความเชื่อยักษ์แบกเขาพระสุเมรุ เมื่อรูปปั้นยักษ์มาถึงและทำการติดตั้งสำเร็จ ปรากฏว่าเสาสามารถยกขึ้นได้อย่างง่ายดายและกลับมาดำเนินการก่อสร้างต่อไป จนกลายเป็นที่มาของยักษ์แบกเสาจวบถึงปัจจุบัน หากใครที่ไม่ทันสังเกต เมื่อผ่านถนนเส้นนี้ ยักษ์แบกเสามี2จุด คือทางลงสะพานข้ามแยกสุทธิสาร ฝั่งขาออก1ตน และทางลงสะพานข้าม5แยกลาดพร้าว ฝั่งขาเข้าอีก1ตน แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ คิดว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วไว้พบกับโสภิรัชญาพามูได้ใหม่ ทุกวันอังคาร1 ทุ่ม ทั้งทาง Facebook และ YouTube Auto Info คุณผู้ชมอย่าลืมไปกดไลค์และแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่มีความเชื่อแบบเดียวกับคุณ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ